สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากนะคะ ลองคิดภาพตามว่าถ้าเกิดวินัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรือเป็นภาระหนักๆอีกต่อไป แต่กลายเป็นเอ่อประตูสู่อิสรภาพจริง ๆ ของเราล่ะคะ
ครับ สวัสดีครับ
แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ เขาชวนให้เรามองวินัยแบบใหม่เลย จากที่เหมือนโดนบังคับ มาเป็นวินัยที่เราเลือกเองหรือ self chosen discipline นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเอ่อกุญแจสำคัญเลยนะคะ สู่ความสุขที่ยั่งยืนจริง
ใช่เลยครับ คือการเจาะลึกวันนี้เราจะมาดูกันว่า เออ แนวคิดเนี้ยมันพลิกมุมมองเรื่องสุขภาพไปได้ยังไงนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะเน้นแค่ป้องกันหรือว่าเอ่อรักษาโรค
ๆ ค่ะ
ไปสู่การใช้ชีวิตให้เต็มศักยภาพสุดๆ ที่เรียกว่า maximizing health span นะครับ
Health span อธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะ มันคืออะไร
ครับ health span ก็คือช่วงชีวิตที่เรามีสุขภาพแข็งแรงจริง ๆ สมองยังดี เคลื่อนไหวได้ ทำอะไรอะไรได้ด้วยตัวเองนะครับ คือไม่ใช่แค่อายุยืนเฉยๆ life span แต่อายุยืนแบบมีคุณภาพ ปราศจากโรคเรื้อรัง ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คืออยู่ยืนยาวแล้วก็ยังแข็งแรงมีความสุขด้วย
ใช่ครับ ดังนั้นวินัยในมุมนี้เลยไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์แบบว่าต้องทำทำทำแต่เป็นการลงทุนอย่างมีกลยุทธ์เลย เพื่ออนาคตที่ดีของเราเองครับ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วแล้วการมองวินัยแบบใหม่เนี่ย มันเปลี่ยนจากข้อจำกัดที่เราเคยรู้สึกมาเป็นอิสรภาพได้ยังไงคะ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายตรงนี้ว่ายังไงบ้าง
ครับ คือเขาอธิบายว่ามันการการเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแรงขับเคลื่อนนะครับ จากเดิมที่อาจจะทำเพราะเอ่อกลัวหรือรู้สึกผิด หรือมีคนมาบอกให้ทำมาเป็นการทำเพราะเราเลือกเอง
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นคุณค่าของมันจริง ๆ จากข้างใน
อืม
พอพฤติกรรมสุขภาพต่างๆ มันกลายเป็นสิ่งที่เราเลือกและรักที่จะทำแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปเลยครับ แบบว่าไม่ต้องฝืน
เอามันเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ คล้ายๆ สภาวะที่เราเรียกว่า flow state นะครับ คือทำไปได้เรื่อยๆ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ย นี่คือการบังคับตัวเองอยู่
น่าสนใจค่ะ แล้วอะไรเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เรายังทำต่อไปได้เรื่อยๆ ค่ะ เพราะเอาจริง ๆ การมีวินัยมันก็มีวันที่ยากวันที่ท้อบ้างเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ อันเนี้ยสำคัญมาก แหล่งข้อมูลเขาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าเชื้อเพลิงจากภายในครับ ซึ่งก็โยงไปถึงแนวคิดปรัชญาญี่ปุ่นอย่างอิคิไก
อิคิไก ความหมายของชีวิตเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือการหาความหมายหรือเหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่ การที่เรามีวินัยดูแลตัวเองเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวละ แต่พอมองผ่านอิคิไกมันอาจจะเชื่อมกับสิ่งที่เราทำได้ดี หรือสิ่งที่โลกต้องการด้วยก็ได้
ยังไงคะ เชื่อมกันยังไง
ก็คือพอเราสุขภาพดีแข็งแรง เราก็มีพลัง มีแรงไปทำประโยชน์ให้คนอื่นให้สังคมได้มากขึ้นใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่ทำเพื่อตัวเอง แต่การดูแลตัวเองดีๆ เนี่ย มันคือการเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือ หรือสร้างสิ่งดีๆ ให้โลกได้ด้วย อันเนี้ยเป็นแรงขับที่ลึกซึ้งกว่าแค่เอ่อทำตามเป้าหมายสุขภาพสั้นๆ ไปวันๆ
โหลึกซึ้งจังค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายแล้ว แต่เป็นเรื่องของเป้าหมายชีวิตความหมายเลย แต่อย่างที่บอกค่ะ มันมีอุปสรรคแน่ ๆ โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ความรู้สึก แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงการรับมือกับตรงนี้ไหมคะ
มีครับ แล้วก็สำคัญมากด้วย คือเขาเน้นเรื่องความสมดุลระหว่าง ความคิด head กับความรู้สึก heart
ความคิดกับความรู้สึก
ครับ วินัยที่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำตามแผนเป๊ะๆ แบบใช้แต่เหตุผลอย่างเดียว แต่ต้องเป็นการออกแบบชีวิตที่เราต้องยอมรับด้วยว่า เฮ้ย ระหว่างทางมันมีความรู้สึกแย่ๆ เกิดขึ้นได้นะ
เช่น
เช่น ความผิดหวัง ท้อแท้ เบื่อไม่อยากทำอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ เจอประจำเลยค่ะ หัวเราะเบา
<laughs> ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลบอกว่ากุญแจสำคัญเลยนะ คือ หนึ่ง ต้องรู้ทัน แล้วก็ยอมรับความรู้สึกนั้นก่อน ไม่ใช่กดมันไว้
ๆ อือฮึ
แล้ว สอง คือลองเปลี่ยนกรอบความคิด หรือที่เรียกว่า reframe นะครับ มองมาในมุมใหม่ ให้มันกลายเป็นพลังบวกแทน
เปลี่ยนกรอบความคิด เช่นยังไงคะ
เช่นแทนที่จะมองว่า ล้มเหลวอีกแล้ว ก็อาจจะมองว่า โอเค วันนี้พลาดไป แต่เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ หรือให้คุณค่ากับความพยายามที่เราได้ลงแรงไปแล้ว มากกว่าจะไปโฟกัสแต่ผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว
อ๋อ คือให้ค่าความพยายามไม่ใช่แค่ผล
ใช่ครับ
การเข้าใจและเปลี่ยนมุมมองต่อความรู้สึกเชิงลบนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราไปต่อได้ในระยะยาว
เข้าใจแล้วค่ะ reframe ความคิดนี่เอง แล้วเป้าหมายที่มันจับต้องได้จริง ๆ ของการลงทุนด้วยวินัยแบบนี้ นอกจาก health span ที่พูดถึงตอนต้นแล้ว มีอะไรอีกไหมคะ
ก็คือ health span นี่แหละครับ เป็นเป้าหมายหลักที่จับต้องได้ชัดเจนที่สุด คือไม่ใช่แค่อายุยืน life span แต่คือช่วงชีวิตที่แข็งแรงจริง ๆ ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเต็มที่นานที่สุด
ค่ะ ลองนึกภาพแบบสุดยอดเลยนะ อายุ แปดสิบ แต่ยังแข็งแรงพอที่จะแบกเป้ไปเที่ยวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องเป็นภาระใคร
โห เป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ ค่ะ
ครับนั่นแหละครับคือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการลงทุนด้วยวินัยตั้งแต่วันนี้ ซึ่งมันก็จะช่วยลดภาระทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายสุขภาพ แล้วก็ภาระของคนในครอบครัวในอนาคตด้วยนะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วเพื่อให้ไปถึงภาพนั้นได้ เราต้องดูแลตัวเองในมิติไหนบ้างคะ มันใช่แค่เรื่องออกกำลังกายกินคลีนอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่แค่นั้นครับ แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่าต้องมองแบบองค์รวมครบ ห้า มิติเลย
ห้ามิติมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะมี หนึ่ง. ร่างกาย อันนี้ชัดเจน พวกโภชนาการ การนอน การออกกำลังกาย
ค่ะ
สอง. อารมณ์ การจัดการความเครียด การฝึกสติ รู้ทันอารมณ์ตัวเอง
อือฮึ
สาม. จิตใจ พวกการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทัศนคติ ความเชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะ
สี่. สังคม คือเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และ ห้า. จิตวิญญาณ อันนี้ก็คือเรื่องความหมาย เป้าหมายในชีวิต หรืออิคิไคที่เราคุยกันไป
ครบเลยนะคะ ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม จิตวิญญาณ
ใช่ครับ และประเด็นคือมิติเหล่านี้มันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ การที่เราเอ่อมีปัญหาเรื่องความเครียดอารมณ์ มันก็อาจจะส่งผลให้เราตัดสินใจเรื่องกินไม่ดี ร่างกาย หรืออาจจะกระทบความสัมพันธ์กับคนอื่น สังคมไปด้วย
อ๋อ มันโยงกันหมด
ครับ ดังนั้นวินัยที่ยั่งยืนจริง ๆ มันต้องดูแลทุกด้านไปพร้อม ๆ กัน ไม่ใช่เน้นแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจแนวคิดนี้แล้วเนี่ย การจะสื่อสารเรื่องนี้ออกไป ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับคนอื่น ให้มันมีพลัง สร้างแรงบันดาลใจ ควรจะทำยังไงดีคะ
มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับ เขาเรียกว่าการสื่อสารบนฐานของความหวัง หรือ hope based communication
สื่อสารด้วยความหวัง
ใช่ครับ แทนที่เราจะไปขู่ด้วยความกลัว เช่น ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเป็นโรคนั้นโรคนี้
อืม ซึ่งฟังแล้วก็หดหู่เนาะคะ
ครับ ให้เปลี่ยนมาเป็นการสร้างภาพอนาคตเชิงบวก ที่มันเป็นไปได้ถ้าเราลงมือทำ เช่น ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเราแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น เราจะไปทำอะไรที่เราอยากทำได้บ้าง หรือชีวิตในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้
อ๋อ คือทำให้เห็นภาพดีๆ ที่รออยู่
ใช่ครับทำให้วินัยมันไม่ใช่เรื่องของการหนีความกลัว แต่เป็นการเดินทางไปสู่อิสรภาพ หรือสิ่งดีๆ ที่เราปรารถนา
แล้วการสื่อสารแบบนี้ มันต้องไม่เป็นการบังคับหรือสั่ง แต่เป็นการสนับสนุนให้เขาเลือกเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับสำคัญมากคือต้องเป็นการสื่อสารที่สนับสนุนความเป็นอิสระในการตัดสินใจ หรือ autonomy supportive communication
ทำยังไงคะ autonomy supportive
ก็คือการให้ข้อมูล ให้ทางเลือก เปิดพื้นที่ให้เขาได้คิดได้ออกแบบเส้นทางของตัวเอง ไม่ใช่ยื่นคำสั่งไปว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ เท่านั้น
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรู้วิธีช่วยเขาเปลี่ยนมุมมองต่อคำพูดหรือความรู้สึกแง่ลบที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างที่คุยกันเรื่อง reframe นะครับ
อือฮึ
เช่น พอเขารู้สึกท้อหรือพูดอะไรลบๆออกมา ก็รับฟังยอมรับความรู้สึกนั้นก่อน แล้วค่อยๆ ชวนมองหาบทเรียน หรือโอกาสในการปรับปรุงครั้งหน้า
คือช่วยเขา reframe ความคิดตัวเอง
ประมาณนั้นครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาควบคุมสถานการณ์ได้ และมีทางไปต่อเสมอ
เยี่ยมเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการเจาะลึกของเราวันนี้ ดูเหมือนว่าวินัยที่มันจะยั่งยืนจริง ๆ แล้วนำไปสู่ความสุขได้เนี่ย มันคือการผสมผสานกันของเอ่อโครงสร้างหรือสิ่งที่เราทำเป็นกิจวัตร
ครับ structure
ค่ะ บวกกับวัตถุประสงค์ หรือความหมายที่เราให้กับมัน
purpose ครับ
และก็ผลลัพธ์ที่เราอยากเห็นจริง ๆ ก็คือ health span แล้วก็อิสรภาพในระยะยาว
outcome ที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกและสร้างเองได้จริง
ใช่เลยครับ มันคือเส้นทางสู่อิสรภาพที่เราออกแบบเองได้จริง ๆ ครับ
ๆ ค่ะ
ซึ่งเอ่อแหล่งข้อมูลเนี้ยเขาก็ทิ้งท้ายคำถามไว้ได้น่าสนใจมากนะครับว่า ถ้าเราลองเอากรอบความคิดที่ว่า วินัยคืออิสรภาพเนี่ยไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตบ้างล่ะ นอกจากเรื่องสุขภาพ เช่น เอาไปใช้กับการทำงาน การเรียนรู้ หรือการพัฒนาตัวเองด้านอื่น
อืม น่าคิดนะคะ
ๆ ครับ มันจะปลดล็อกศักยภาพอะไรในตัวเราได้อีกบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ได้มุมมองเรื่องวินัยที่เปลี่ยนไปเลยค่ะ
ยินดีครับ